สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เมเม่ Channel นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักนะคะ ประจำเดือนเมษายน ปี หกเจ็ด ค่ะ เดินทางมาถึงคิวของชาวธนูกันแล้วนะคะ ช่องเมเม่ดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีนะคะ การแบ่งวันที่ได้ทั้งแบบตะวันตกและแบบไทยเลยนะคะ ในวันนี้เนี่ยจะทำนายครบทุกสถานะนะคะสำหรับรายเดือนก็คือจะเริ่มจากคนมีคู่ก่อน แล้วก็เป็นคนโสดนะคะ แล้วก็สุดท้ายจะเป็นรอรักเก่านะคะ มีคู่นี้ก็หมายถึงคนที่มีประเด็นความรักความสัมพันธ์นะคะ เช่น มีคนคุย มีแฟนหรือว่าแต่งงานแล้วดูได้เลยนะคะ มาเริ่มเปิดกันเลยนะ ใบแรกนะคะ ตัวตนคุณ ใบที่สอง ตัวตนคนรักค่ะ ใบที่สามนะคะ สิ่งที่ต้องระวัง ใบที่สี่ พลังงานที่มีร่วมกัน ใบที่ห้า สิ่งที่เขาจะบอกให้คุณรู้ ใบที่หก มุมมองที่เขามองคุณนะคะ ใบที่เจ็ด อิทธิพลภายนอกที่มีผลต่อความสัมพันธ์ แล้วก็เป็นบทสรุปค่ะ ไพ่สำหรับ The Empress นะคะ ไพ่ดีจังเลย ช่วงนี้จะมีเรื่องราวที่ทำให้รู้สึกมีความสุขสมใจนะคะ สบายๆนะคะ มองว่าทั้งเรื่องของความสัมพันธ์หรือว่า ชีวิตประจำวันการงานการเงินอะไรต่างๆ มันเริ่มที่จะลงตัวให้กับชาวธนูได้สบายใจมากขึ้นนะคะ ก็จะมีความเป็นอยู่ที่ดีนะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของคุณนะคะ จุดเด่นของเดือนนี้คุณได้เป็นสองเหรียญที่กลับหัวนะคะ ตรงนี้แมสเสจก็คือ การตัดสินใจที่เด็ดขาดจะนำพามาซึ่งชีวิตที่มีความสุขนะคะ อย่างที่บอกเป็น The Empress ถ้ามีอะไรที่ต้องรีบตัดสินใจเด็ดขาดก็ควรที่จะทำนะคะ ด้วยความรอบคอบอะนะ แล้วก็สองเหรียญที่กลับหัวอาจจะหมายถึงเวลาที่สามารถทำ balance ได้ให้กับทั้งเรื่องงานแล้วก็เรื่องของความสัมพันธ์นะคะ หรือว่าการตกลงอะไรกันได้บางอย่างระหว่างคุณกับคนรักนะคะ ไพ่ของคนรักเป็นไพ่ Ace of Cups ขึ้นมากับหัว ช่วงนี้คนรักจะ sensitive นะคะ คิดมากเป็นพิเศษ เวลาจะพูดจะคุยอะไรคุณต้องระมัดระวังรักษาหัวจิตหัวใจด้วยนะคะ รักษาน้ำใจเขา แล้วก็เขาอาจจะไม่ค่อยมีเวลานะคะ ในทางกลับกันเนี่ยเขาอาจจะงานเยอะ แล้วก็ไม่มีเวลาให้กับคุณก็เป็นไปได้ มันอาจจะไม่ใช่ช่วงเวลาที่ romance ที่สุดนะคะ ประมาณนี้ แต่ถามว่ามันมีปัญหาอะไรไหม มองว่าไม่มีนะคะ ทุกอย่างมัน perfect สมบูรณ์แบบในมุมมองของคุณเนาะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูที่สิ่งที่ต้องระวังนะคะ เป็นไพ่การเดินทาง อัศวินถือเหรียญ ช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังนะคะ ว่าอาจจะมีน้อยฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดที่ต้องเดินทางไปทำงาน อาจจะบ่อยแล้วก็ทำให้ไกลกันได้นะคะ มองดูแล้วก็เป็นได้ทั้งคุณหรือว่าคนรักเลยนะคะ จากหน้าไพ่แล้วก็บางสิ่งบางอย่างนะคะ อาจจะต้องใช้เวลา มันอาจจะไม่ได้สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้แบบรวดเร็วนะคะ ก็ช้าแต่ชัวร์ ตรงนี้ก็ต้องพยายามไม่ใจร้อนนะคะ พลังงานที่มีร่วมกันเป็นแปดดาบขึ้นมากับหัวดีมากเลยนะคะ ก็ สอดคล้องกับไพ่ The Empress นั่นแหละว่าไม่ว่าจะเคยมีอุปสรรคปัญหาอะไรนะคะ ในช่วงเดือนเมษายนเนี่ยทุกอย่างมันจะแก้ไขได้หมดเลย มีทางสว่าง อาจจะหมายถึงการที่ได้รับความช่วยเหลือก็ได้นะคะ แล้วก็มันเป็นพลังงานที่มีร่วมกันด้วยระหว่างคุณและคนรักนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเน้นที่เรื่องความรักความสัมพันธ์เลยมีมองว่าจะแก้ไขปัญหาที่มันหนักอกหนักใจได้อย่างแน่นอนนะคะ หาทางออกกันได้นะ สิ่งที่เขาอยากบอกคุณรู้พลังงาน The Magician นะคะ เขาอยากให้คุณรู้ว่าเขาจะพยายามทำทุกอย่างเพื่อคุณนะคะ ไม่ว่าคุณอพอใจอะไรเขาจะสรรหาตรงนั้นให้คุณ แล้วก็ถ้าเขาเคยทำให้คุณไม่สบายใจเรื่องไหนอ่ะเขาพร้อมที่จะ ปลดปล่อยคุณออกจากความไม่สบายใจตรงนั้นนะคะ เต็มความสามารถของเขาเลยนะ มุมมองที่เขามองคุณนะคะ ราชินีถือดาบกลับหัว เขามองว่าช่วงนี้คุณอาจจะมีความลังเลใจบางอย่าง หรือว่าคุณอาจจะมีอารมณ์ที่ฉุนเฉียวนะคะ หงุดหงิดง่ายนะคะ อันนี้เป็นมุมมองของเขานะ อาจจะไม่ใช่พลังงานของคุณ แต่ว่าเขาอาจจะเข้าใจว่าช่วงนี้คุณอาจจะหงุดหงิด หรือว่าคุณอาจจะมีการตัดสินใจที่ไม่แน่นอนไม่แน่ชัดนะคะ ตรงนี้ก็คือเขาก็มีความเข้าใจค่ะว่าถ้าคุณมีปัญหาหรือว่ามีอะไรต้องจัดการต้องตัดสินใจอ่ะเขาก็พร้อมที่จะให้ที่ว่างให้เวลาคุณนะคะ ก็คือจะไม่พยายามมา ทะเลาะกันนะคะ ถ้าเกิดคุณพูดอะไรแบบรุนแรงเขาก็จะไม่ต่อความยาวสอความยืดนะคะ อิทธิพลภายนอกที่มีผลต่อความสัมพันธ์เป็นไฮโดรฟอนขึ้นมากับหัว ระมัดระวังเกี่ยวกับคนที่อยู่ใกล้ๆตัวเรา ยกตัวอย่างเช่น คนที่อายุมากกว่า หรือว่าคนที่มีอำนาจมากกว่านะคะ อาจจะไม่ได้เอื้อประโยชน์ให้กับเรานะ ยกตัวอย่างเช่นเรื่องงานนะคะ เรื่องของ ลูกค้าสำคัญ หรือว่าเรื่องของเจ้านายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ให้ระวังให้ดีนะคะ ว่าเขาอาจจะไม่ได้อยู่ข้างเราในเดือนนี้นะ หรือว่าสร้างปัญหาให้ได้นะคะ เรามาดูบทสรุปค่ะ ไพ่ราชินีถือถ้วยกลับหัวนะคะระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของการคิดมากนะคะ ตรงนี้น่าจะเป็นพลังงานของคนรักคุณนะคะ เพราะว่าเขาก็ได้ไพ่ถ้วยที่กลับหัว แล้วก็อาจจะหมายถึงไม่ใช่ช่วงเวลา romance นะ ก็คือไม่ได้มีปัญหาแต่ว่าไม่ไม่ romance นะคะ ต่างคนต่างทำงาน ไพ่คิงถือถ้วยกลับหัวด้วย น่าจะคิดมากทั้งสองคนเนี่ยแหละค่ะนะ พลังงานคุณและเขานะคะ ไม่มีเวลาให้กันด้วยนะคะ แล้วก็มีสิบคทาขึ้นมากลับหัว อย่างไรก็ตาม มันจะมีการปล่อยวางมากขึ้นนะ ลดความคาดหวัง แล้วก็บรรยากาศในความรักความสัมพันธ์จะสบายๆมากขึ้นนะคะแล้วก็มีไพ่เด็กถือถ้วยที่กลับหัวนะคะ ไพ่ถ้วยเยอะเหลือเกิน แล้วก็ขึ้นมากลับหัวหมดเลย ต้องเตือนอีกครั้งเกี่ยวกับเรื่องของความคิดนะ เรื่องของการคิดมาก ไม่ว่าจะเป็นคุณหรือแฟนคุณนะ มีโอกาสจะคิดมากด้วยกันทั้งสองฝ่ายเลยนะคะ ก็ต้องพยายามทำใจให้สงบนะคะ แนะนำให้นั่งสมาธินะคะ อย่างน้อยตื่นมาตอนเช้าหรือว่าก่อนนอนสัก ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ จะช่วยได้นะคะ เมื่อจิตใจนิ่งแล้วการตัดสินใจการตัดสินใจอะไรต่างๆ มันจะชัดเจนแล้วก็ปลอดโปร่งนะคะ จะทำให้คุณแบบมีความเจริญก้าวหน้าได้เร็วขึ้นเนาะเดี๋ยวเรามาเปิดไพ่โลคอลกันต่อเลยค่ะ ปกติชาวธนูไม่ใช่คนคิดมากนะคะ แต่ว่ามาเดือนนี้เนี่ยไพ่แห่งความคิดนะคะ การคิดมาก sensitive เนี่ยขึ้นมาเยอะมาก คุณเป็นคน sensitive แต่ว่าไม่ใช่เป็นคนที่คิดเยอะจนเกินไปนะ คือมีเหตุมีผลนะนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ต้องระวังนะ มีพลังงาน Children นะคะ มีพลังงาน Unrequited Love แล้วก็ Make the Effort นะคะ เนี่ย Unrequited Love ขึ้นก็แปลว่าต่างคนต่างยุ่งนะคะ ไม่ใช่ไม่ใช่เดือนที่จะ romance ติกกันนะคะอ่า Children นะคะ ก็หมายถึงการเริ่มต้นกันใหม่ ไม่ต้องห่วง ถ้าเกิดว่ามีอะไรที่ขัดใจขัดแย้ง แล้วก็ห่างๆกันช่วงนี้ได้เริ่มต้นใหม่แน่นอนนะคะ ในอนาคตอันใกล้ แล้วก็ Make the Effort นะคะ ก็จะมีการเสียสละนะคะ การพยายามเพื่อกันและกันนะ มองดูแล้วเนี่ยความสัมพันธ์ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรนะคะ ช่วงนี้ ถ้าเรื่องงานมันสำคัญกว่าก็จัดการเรื่องงานเรื่องส่วนตัวไปก่อนนะคะ ทั้งสองฝ่ายเลยนะ Meditation bring answer นะคะ reconsider แล้วก็ there's something better เนี่ยค่ะไพ่แห่งการนั่งสมาธิการใช้สติขึ้นมานะคะอตอกย้ำเรื่องของอความคิดการควบคุมความคิดตัวเองต้องทำจิตใจให้นิ่งแล้วก็ไม่คิดมากนะคะจักรวาลแนะนำแล้วนั่งสมาธินะคะ reconsider ค่ะต้องรอบคอบไม่ตัดสินใจอะไรไปตามอารมณ์นะคะแล้วก็ there's something better ก็หมายถึงเดี๋ยวจะมีสิ่งที่ดีๆนะคะกว่าปัจจุบันเข้ามาในชีวิตทุกอย่างแก้ไขได้แล้วก็มีการพัฒนาที่ดีทั้งเรื่องของงานแล้วก็ความสัมพันธ์นะคะรับพลังงานบวกได้เลยค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นสถานะโสดสนิทนะคะ โดยสถานะโสดสนิทเนี่ยจะแยกเป็นสองช่วงนะคะช่วงแรกจะเป็นกรณีที่คุณมีคนในใจนะคะหรือว่าแอบชอบใครนะ ขออภัยเสียงแทรกด้วยนะคะมีเป็นบางช่วงนะคะ ขนาดเลือกอ่านเวลาที่มันค่อนข้างดึกแล้วก็ยังมีเสียงแทรกนะ สิบถ้วยนะคะกลับหัวมีหกเหรียญแล้วก็มีชาริออตนะคะ คนที่คุณแอบชอบนะคะอาจจะเป็นคนที่มีความแตกต่างจากคุณเยอะนะคะไพ่ชาริออตขึ้นมาก็อาจจะหมายถึงคนที่เป็นคนต่างชาติก็ได้หรือว่าเป็นคนที่มีวัยต่างจากคุณ มีศาสนาที่ต่างกันนะคะวัฒนธรรมต่างกันหรืออาจจะหมายถึงไลฟ์สไตล์ความคิดที่ไม่เหมือนกันนะคะมีช่องว่างอยู่อาจจะหมายถึงหัวหน้ากับลูกน้องอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็พลังงานหกเหรียญนะคะเมย์มองว่าคนคนนี้เขาเป็นคนที่มีความจริงใจนะถ้าเกิดว่าคุณเปิดใจเขาได้เนี่ยเขาก็พร้อมที่จะมอบความรักดีๆนะคะที่มันบริสุทธิ์ใจนะคะแบบไม่มีเงื่อนไขให้กับคุณเหมือนกันแต่ว่าช่วงนี้อาจจะอย่าเพิ่งไปออกตัวแรงนะคะเพราะว่ามันมีพลังงานสิบถ้วยที่กลับหัวแปลว่ามันจะมีอย่างน้อยฝ่ายหนึ่งที่ไม่พร้อมถ้าเกิดไม่ใช่เราก็คือเขาอะนะคะที่ยังไม่พร้อมจะมีความสัมพันธ์แบบมีคอมมิชเมนต์ในตอนนี้ถ้าเกิดไปเดินเกมรุกก็อาจจะได้เป็นแค่กิ๊กอะไรอย่างเงี้ยเป็นแค่คนคุยนะจะยังไม่มีโอกาสได้เป็นแฟนนะคะดังนั้นเมย์ก็จะแนะนำตามหน้าไพ่ว่าให้ดูดูกันไปก่อนนะคะอย่าเพิ่งรีบร้อนไปเปิดตัวนะ เดี๋ยวช่วงต่อมาจะเป็นคนโสดที่ไม่มีใครในใจนะคะ ห้าคทากับหัว Ace of Pentacles นะคะ แล้วก็มีเก้าเหรียญ อืม เมย์มองว่าช่วงนี้นะคะ ถ้าคุณจะมีความสัมพันธ์กับใครในใจคุณ คุณคิดถึงความสัมพันธ์ที่ เอ่อ มันมั่นคงนะคะ การที่ได้ เอ่อ อยู่กินกับใครสักคนนึงรักกันไปตลอดนะคะ คุณไม่สนใจความรักความสัมพันธ์แบบฉาบฉวยนะคะ คนที่เข้ามาที่ เอ่อ ไม่ได้ใส่ความพยายามในการที่จะเอาชนะใจคุณ หรือว่าไม่ได้พร้อมที่จะปรับตัวหรือทำอะไรเพื่อคุณเลยอะที่เข้ามาแบบว่าเจ้าเสน่ห์อะไรเงี้ย คุณจะตัดทิ้งหมดเลยนะคะ มองว่ายังไม่เจอคนที่ใช่ แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณไม่เปิดโอกาสนะ เพียงแต่ว่าในเดือนเมษาเนี่ย มันอาจจะมีคนที่เข้ามาจีบมาอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็อาจจะ give up หรือว่าท้อแท้ได้ง่ายอะนะคะ เพราะว่าคุณอาจจะกำลังลองใจใครนะคะ ที่เข้ามาอยู่แต่ว่าเขาก็ไม่ผ่านนะคะ มาตรฐานของคุณนั่นเองนะ แต่มองว่าคุณไม่ได้เหงาหรือว่าเสียใจอะไรนะ คุณมีจุดมุ่งหมาย มีเป้าหมายที่ชัดเจนว่าต้องการความสัมพันธ์ที่จริงใจเท่านั้นนะคะ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราเปิดไพ่ Oracle กันด้วยนะคะ ให้กับคนโสดเนาะ เช็คพลังงานความรักในเชิงลึกกันอีกนะคะ โอเค ในอนาคตนะคะ มีโอกาสจะได้เจอรักแท้นะคะ คนที่มีดวงเป็นคู่แท้นะคะ ดวงเนื้อคู่เนาะ ไพ่สองใบนี้นะคะ ผ่านทางการทำงาน connection เกี่ยวกับงาน หรือว่าเพื่อนร่วมงานแนะนำให้รู้จักอะไรแบบนี้นะคะ ก็ลองดูนะคะ ภายใน หนึ่งถึงสาม เดือนข้างหน้านี้นะคะ จะเจอคู่เนาะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่คำแนะนำนะคะ ให้กับคนโสดชาวธนูกันนะคะ ปิดท้าย สำหรับนี้คือ Angel Answer นะคะ เผื่อใครอยากไปซื้อตามนะ Communicate clearly นะคะ The situation will improve แล้วก็ peaceful restoration คนที่จะเข้ามาในอนาคตเนี่ยจะเป็นความรักที่ดีนะคะ ดีกว่าในอดีตทุกคนที่ผ่านมาของคุณเลยนะคะ แล้วก็เขาและคุณเนี่ยจะมีการสื่อสารกันที่ดีนะคะ มีความเข้าใจกันที่ดี แล้วก็เวลามีปัญหาอะไรอ่ะจะรอมชอมกันได้ด้วยดีนะคะ ก็อันนี้ชัดเจนนะ The situation will improve ก็แปลว่ารักครั้งใหม่ของคุณเนี่ยนะคะ ที่จะเข้ามาเนี่ย มันจะดีกว่าในอดีตที่ผ่านมาอย่างแน่นอนนะคะ รับพลังงานบวกไปได้เลยค่ะ ดีใจด้วยนะ เดี๋ยวเรามาปิดท้ายนะคะคำทำนายในวันนี้นะคะ โดยการเปิดไพ่ให้กับคนรอรักเก่านะคะ ชาวลัคนาราศีธนู รอรักเก่าเนี่ยต้องเลิกกันแบบเด็ดขาดไปแล้วนะคะ ถ้าแค่ทะเลาะกันแล้วแยกกันอยู่เนี่ย ให้ดูดวงคนมีคู่นะ เพราะว่ายังไม่เลิกกันนะคะ เริ่มกันเลยนะคะ กองแรกจะเป็นตัวตนของชาวธนูค่ะ กองที่สองนะคะ ตัวตนของคนรักเก่า แล้วก็บทสรุปนะคะ ท้ายสำรับนะคะ เป็นเด็กถือคทานะ ขึ้นมาแบบกลับหัว ความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่ต่างคนต่างมีศักดิ์ศรีมีทิฐินะคะ ไม่ยอมให้แก่กันและกันเลย หรือไม่ก็อาจจะหมายถึงความสัมพันธ์ที่มีน้อยฝ่ายหนึ่งที่เจ้าอารมณ์เอาแต่ใจตัวเองนะ มาดูค่ะรายละเอียดของคุณในเดือนนี้นะคะสำหรับคนรอรักเก่าขึ้นมาใบแรกก็เป็นเจ็ดเหรียญที่กลับหัว คุณหมดความอดทนแล้วก็หมดใจกับคนรักเก่าคนนี้แล้วนะคะ คือตอนนี้อยากจะเป็นอิสระนะคะ ไม่ได้อะไรอาวรณ์นะ การจบกันไปการห่างกันไปเป็นสิ่งที่ดีที่คุณปรารถนานะคะ มีพลังงานคิงถือถ้วยกลับหัวด้วยตอกย้ำไปเลยว่าคุณไม่ได้มีใจให้เขาแล้วนะคะ ในเชิงชู้สาวอย่างน้อยก็คือในช่วงเวลานี้นะคะ ในปัจจุบันมีพลังงานสิบถ้วยที่กลับหัวอย่างไรก็ตามเขาเคยเป็นคนที่คุณวาดอนาคตไว้ด้วย แต่ว่ามันก็ต้องพังทลายลงนะคะ อาจจะเนื่องด้วยอุปสรรคที่แก้ไม่ได้หรือว่าด้วยน้ำมือของคนรักเก่านั่นเองนะคะ พลังงานอัศวินถือเหรียญที่กลับหัวนะคะ ยังไม่มีการเดินทางกลับมาคืนดีกันโดยเฉพาะทางฝ่ายคุณนะคะ ยังไม่พร้อมที่จะกลับไปพูดคุยกับเขานะคะ มาดูที่พลังงานเขาบ้างค่ะ พลังงาน The World ก็หมายถึงการจบวัฏจักรที่ไม่ดีแล้วเริ่มต้นใหม่นะคะ นั่นก็หมายถึงการยอมเดินออกมาจากชีวิตคุณ แล้วก็ไปเริ่มต้นใหม่กับตัวเองนะคะจบปัญหาไปก่อนนะเพื่อความสบายใจ แต่เขาเองก็ไม่ได้มีอะไรที่อยากจะทะเลาะกับคุณต่อถึงแม้ว่าในอดีตที่ผ่านมามันอาจจะเคยมีการถกเถียงกัน หรือว่ามีข้อขัดแย้งที่มันใหญ่โตก็ตามนะคะ แต่ตอนนี้เขาก็คือเหมือนกับละทิ้งแล้วก็ทิ้งทุกอย่างไว้ในอดีตนะคะ มีพลังงาน Ace of Wands ที่กลับหัวเขาไม่ค่อยมี passion เท่าไหร่ช่วงนี้ ถ้าหมายถึงเรื่องส่วนตัวเรื่องงานอะไรก็ไม่ค่อยจะโชคดีนะคะ แล้วเรื่องความสัมพันธ์เนี่ยก็เป็นความสัมพันธ์ที่ฉาบฉวยยังไม่ได้ลงหลักปักฐานกับใครนะคะแล้วก็มีหกถ้วยที่กลับหัวเขายังรู้สึกไม่ดีอยู่นะคะ กับความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาในในอดีตที่ผ่านมานะคะ ยังไม่สบายใจกับเรื่องนี้อยู่นะ คือถ้านึกถึงความรักครั้งเก่าเนี่ยไม่ได้นึกถึงช่วงเวลามีความสุขแต่นึกถึงช่วงเวลาที่ทะเลาะกันมากกว่านะคะ มาดูที่บทสรุปค่ะสามถ้วยที่กลับหัวนะคะ ยังไม่มีการติดต่อสื่อสารกันนะคะ หรือว่าถ้าติดต่อสื่อสารกันก็คือยังไม่มีการคืนดีนั่นเองนะคะ ยังเป็นเหมือนคนแปลกหน้านะคะ อย่างไรก็ตามมันมีไพ่สามเหรียญนะคะ มันอาจจะมีโอกาสที่จะได้เจอเจอกันนะคะ โดยบังเอิญหรือว่าได้ติดต่อกันโดยบังเอิญ โดยที่แบบไม่ได้เป็นการตั้งใจอ่ะหรือว่าอาจจะเป็นบุคคลที่สามที่พยายามจะประสานรอยร้าวระหว่างคุณสองคนนะคะ มีไพ่แปดดาบที่กลับหัวนะคะ อันนี้ถือว่าดี แปลว่าไอ้ปัญหาอุปสรรคในอดีตที่เคยทำให้คุณต้องเลิกกันเนี่ยมันจะจบลงได้นะคะ มันแก้ได้ แล้วก็ถ้ามันเป็นการทำผิดต่อกันนะคะ จากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็แปลว่าเลิกทำสิ่งสิ่งนั้นแล้วนะคะ แต่มันไม่ได้หมายความว่าจะได้กลับมาคืนดีนะ เพียงแต่ว่าไอ้ปัญหาต้นเหตุเนี่ยมันจบได้เท่านั้นเองนะคะ มีไพ่ The Chariot ที่กลับหัวด้วย แนวโน้มที่คุณสองคนจะมีโอกาสได้ประสานรอยร้าวมีนะคะ ถึงแม้ว่าตอนนี้ในใจอ่ะทั้งคู่อ่ะจะรู้สึกว่าดีแล้วที่เลิกกัน แต่ว่าในอนาคตยังไม่ได้ปิดตายประตูของความสัมพันธ์เก่าตรงนี้นะคะ เป็นเรื่องของอนาคตนะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ Oracle ให้กับคนรอรักเก่าด้วยนะคะ บางครั้งคนเราอะนะคะ อาจจะต้องการเวลาส่วนตัวไปคิดไปทบทวนนะคะ แล้วก็ในอนาคตก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะ แต่ตอนนี้เลิกกันไปก่อนน่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคุณทั้งคู่นะคะ Codependency ค่ะ Heart to Heart Conversation แล้วก็ Free Yourself คุณสองคนจริงๆลึกๆในใจอ่ะยังอยากมีกันและกันอยู่นะคะ อันนี้คือพลังงานมันขึ้นนะ Codependency มีอย่างน้อยฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่รู้สึกว่าขาดคนอีกคนหนึ่งไปไม่ได้อะค่ะ เหมือนกับว่าพอเลิกกันไปนานๆแล้วรู้สึกว่าฉันอยากมีเธอในชีวิตอะนะคะ แล้วก็เมื่อนั้นเนี่ยคนคนนั้นเนี่ยจะพยายามติดต่อกลับมาเพื่อจะเคลียร์ใจนะคะ Heart to Heart Conversation แล้วก็มีพลังงาน Free Yourself ด้วย ตรงนี้มันตีความได้หลายอย่างก็คืออาจจะเป็นการให้อภัยกันแล้วกลับมาคบกัน หรือว่าเป็นการให้อภัยแล้วก็ปลดปล่อยซึ่งกันและกันนะคะ เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันก็ได้ค่ะ ตรงนี้แล้วแต่เคสนะคะ แต่ว่ามันมีโอกาสสูงมากที่จะมีการติดต่อมาเพื่อพูดคุยถึงปัญหาเก่านะคะ คืออย่างน้อยคือขอให้ให้อภัยอะไรแบบนี้นะ เดี๋ยวเราปิดท้ายคำทำนายนะคะ วันนี้โดยการเปิดไพ่คำแนะนำให้กับคนรอรักเก่านะคะ เป็น Angel Answer นะ อือหือ ชัดเจน ขนลุก ไพ่ forgiveness ขึ้นนะคะ ตรงกลาง มี yes นะคะ มี forgiveness แล้วก็ it's up to you แล้วก็คุณถือไพ่เหนือกว่าด้วย it's up to you เขานะคะจะกลับมาขอโอกาสจากคุณนะคะ คุณจะ say yes say no แล้วแต่ แต่ว่าการให้อภัยจะต้องมีเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ คือถ้าเราไม่ให้อภัยเรา move on ไม่ได้นะ ก็ประมาณนี้นะคะ ตรงนี้ก็แล้วแต่คุณ พลังงานให้มาแต่การตัดสินใจอยู่ที่คุณนะคะ วันนี้ขอบคุณชาวธนูแล้วก็ชาวสองทุกท่านเลยนะ ที่เข้ามารับชม ถ้าชอบคำทำนายก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยค่ะ แล้วก็ถ้าอยากดูดวงส่วนตัวหรือว่าสนใจหินมงคล ส่งเสริมความรักการงานการเงินก็ติดต่อที่ไลน์ที่ขึ้นให้ข้างล่างตรงนี้ได้เลยนะคะ วันนี้ขอตัวค่ะ สวัสดีค่ะ
หินส่งเสริมความรักนะคะ ทั้ง สาม ชนิดเลยนะคะ มี rhodonite นะคะ rose quartz แล้วก็ cherry quartz ราคา สี่ร้อยเก้าสิบ เท่ากันค่ะ